Ouch. Hmm. La. Ouch. Hmm. La.
ยังยังนะเอากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมีกี่คน สี่คน เราจะให้อันนี้เป็นหีบสมบัติไว้สะสมสมบัตินะครับ กลุ่มไหนที่เก็บสมบัติได้เยอะที่สุด จะมีรางวัลแต้มบุญให้อันนี้กลุ่มหนึ่งหนึ่งบาท
กลุ่มที่สองค่ะยกมือกลุ่มที่สองยกมือกลุ่มที่สองสองคนผู้ชายน้องไหน
I think you forgot
กลุ่มที่สามยกมือ
My teddy bear's running away. The Barbie got something to say. Hey, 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 hey. My summer says leave me alone. I'm taking my Pikachu home. You stupid just like you're smart. Wonder Woman, don't you ever forget. You're divine and he's about to regret. He's a
บัตรที่มีสีอยู่ในนั้นไม่เกินสามถ้าโลโก้ไม่เกินสามเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งวางมือจ้าวางมือ
Take you down now,
ช่องสามเลย
ช่องสาม
เดี๋ยวเราเช็คก่อน
อันนี้ช่องสามอาจารย์
อันนี้สามสีไหม
อันนี้ไม่ไม่ไม่
สาม
อันนี้เกิน
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่สีผิดจ้า
อันนี้สามนะ
อันนี้สามไหมหนึ่งสองสามได้อยู่ได้อยู่ อันนี้มีหนึ่งสีหนึ่งสีสองสีสองสีโอเคได้สี
เอมันนี่กลุ่มที่ได้น้อยที่สุดก็คือ กลุ่มที่หนึ่ง อ่ะ เออไม่เกินสามสีมันออกสองสามนะ นะ อ่ะก่อนอื่น เราจะนั่งเป็นครึ่งวงกลม โดยการกลุ่มนี้ไปก่อนคนหนึ่ง อ่ะกลุ่มนี้ไปก่อนตรงนั้นให้เป็นครึ่งวงกลมคุณครูให้เป็นครึ่งวงกลมนะครับสิบวินาทีสิบ ลุกเก้ากัน อันนี้เป็นโลโก้ของแอป แอปโปรเอาไปติดข้างบนไหนตรงติดข้างบนนี้นะ นะ ผ่านยุคผ่านสมัยไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นเหมือนเดิม อันนี้ อารมณ์ของ โลโก้ที่เราจะออกแบบ อ่ะ สามสิ่งที่ต้องคำนึงถึง วันนี้ก็เลยจะมี
อย่างโอ้โหไม่ใช่เชื่อนะ
อ่ะคิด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 ช่วยกัน ถ้าคิดไม่ออก เอาลักษณะนิสัยของเรา นั่งหันเป็นวงกลมเลยลูก เดี๋ยวเขาต้องออกมาเขาต้องใส่
Ouch.
ของกลุ่มสล็อตนะคะ ก็เพราะว่าสล็อตเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดมากที่ขี้เกียจมากๆ
อ่า
ที่มาของภาพนี้ก็คือเหมือนหน้า เหมือนหน้าคนนี่แหละ เออ ก็เราเอาหน้าตัวเองมา ทำเหมือนเป็นตัวสล็อต
สี่คนรวมกันนี่หรอ
ใช่ แต่ได้
ก็ รายละเอียดที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นตัวเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ไม่จำกัดเพศค่ะ โดยการที่ว่าเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งแต่ใส่ชุดที่สีสดใสโดยการใช้สีม่วงสื่อถึงความหลากหลายทางเพศค่ะ
อ่า
แล้วก็ มีอุปกรณ์ด้านนอกค่ะแบบเหมือนสื่อว่ามีความสุขในการเรียน
แล้วก็นำชื่อกลุ่มนำชื่อกลุ่มอ่า ชื่อกลุ่มของเรานะคะมีชื่อกลุ่มว่า เอ๊ะเอ๊ะ รายละเอียดนะคะจะมีอ่าตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยเราก็จะเจอแบบเป็นเสียงดนตรีหรือว่าเสียงเพื่อนๆนี่ร้องทั้งห้องเลยค่ะ
อ่า
แบบมีการร้องแบบโอ๊ยเอ๊ะ
โอเค
ทั้งวันตลอดเวลาแบบจนทำให้เอออาจจะมีความรำคาญไปบ้าง
อ่า
ได้แนวคิดตั้งชื่อนี้มาจากอะไรคะ
ได้มาจากการที่ต้องการที่จะได้เกียรติมากๆถ้าอาจารย์ถ้าไม่ถ้าอาจารย์ไม่ให้จะต้องเจาะรถครูค่ะ
โอเคนะคะจะเอารถไปขายวันพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะมีใครมีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติม มีคำถามอะไรไหมจ๊ะ มีอะไรไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีแล้วปรบมือให้กับกลุ่มเอง
มักจะถูกเปรียบเทียบว่าเป็นคนแบบคนขี้เกียจแต่ว่าพวกเราถึงจะขี้เกียจแต่ว่าก็จะทำงานส่งอาจารย์ให้ทันค่ะ
มีการใช้สีใช้เอ่ยไหม
สีก็จะความเป็นแบบความสีสันในการเปิดเทอมแรกค่ะ
อ่า
แต่แบบชื่อแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากพวกเราเป็นคน เออเออเบอร์เบอร์ค่ะ เออเออค่ะ
เออเออเบลอๆนะคะ
เออ ค่ะ
อ่า มันมีรายละเอียดอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ส่วนโลโก้ที่ใช้สีที่ใช้นะคะ เกิดจากอารมณ์ของผู้ทำในขณะนั้นค่ะ
อืม มีใครมีข้อซักถามอะไรไหม
ผู้หญิงในรูปคือใครครับ
อ่ะผู้หญิงในรูปคือใครวาเลนติโนถาม
ตัวแทนผู้หญิงทั้งสามคนในกลุ่มค่ะ
อ่ะ
มีคำถามอีก
อ่ะมีคำถาม
ทำไมต้องใช้สีนี้
อ่ะทำไมต้องใช้สีนี้มันตามอารมณ์แล้ว อารมณ์เราเป็นยังไงที่บอกว่าเราใช้สีตามอารมณ์ อารมณ์ช่วงนั้นเราเป็นยังไงเพื่อนถาม
อกหักมืดมน
อ่าอารมณ์สบายสบายใช่ไหม ไม่คิดเยอะ หรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
หรือว่า อารมณ์เบอร์เบอร์มืดมนไหม
ไม่ไม่
ไม่ค่ะพวกเราสบายสบาย
มันจะแบบศิลปะมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล
เออนะฮะอารมณ์เราสบายเราอาจจะใช้สีนี้ก็ได้ใช่ไหม ถูกต้อง